สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมีของเล่นมาใหม่จาก Toylaxy นะครับผมเพิ่งส่งมาให้ผมถึงบ้านเลย มันคืออะไรเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ อื้อ นี่เลย เซต Marvel Avengers Endgame นั่นเองครับ มาทั้งพร้อม model ทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกัน นี่เลยเดี๋ยวเราจะมาแกะรีวิวดูว่าแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างครับ ก็คือเป็นของสะสมสำหรับแฟน Marvel นั่นเองนะครับ มีทั้งสิ้น ห้า ตัว มีกัปตันอเมริกา ทอร์ ธานอส ไอออนแมน แล้วก็เดอะฮักนะครับผมเป็นซีรีส์เซตนี้นะ มีทั้งหมด ห้า ตัว มาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยครับผม ชึบขอกล่องนี้กันละกันก็คือ Iron Man นะครับผมเป็นบุรุษที่ไม่มีความสามารถอะไรเลย ความสามารถเดียวที่เขามีก็คือรวยนั่นเองนะครับ แต่เขาฉลาดเขาฉลาดไง ไม่มีพลังพิเศษอะไรนะครับ ความสามารถเขาที่มีคือ รวยฮะ นอกจากรวยแล้วก็คือฉลาดนั่นเองครับ แต่ความฉลาดก็ถือว่าเป็นความสามารถได้นะจริงๆแล้วอ่ะนี่เลยครับผมสำหรับ Iron Man ก็วัสดุ ทนทานนะครับผมจับได้เลยรู้สึกว่ามีความหนักทนทานเป็น model ที่แบบ ขยับไม่ได้ตั้งโชว์เป็น figure ตั้งโชว์นั่นเองครับนี่ถ้าสีอันนี้จะเป็นแบบเงาเงานิดนึงเนาะเพราะว่าตัวของ Iron Man เนี่ยเป็นทำจากพวกโลหะเนาะมันจะสะท้อนแสงมีความเงางามครับ อันนี้ก็เป็นแบบ model ตั้งโชว์อันนี้ส่วนไอพ่นจะอยู่ด้านล่าง แล้วดูแบบกำลังบินขึ้นไง ขึ้นไปประมาณนี้เลย ตัวแรก Iron Man เท่นะผมชอบ มาตัวแรกเรียบร้อยนะครับกับ Iron Man นะครับผมตื้อ คือเซตเนี้ยครับ model เขาจะซื้อกันเนี่ยให้ครบทั้ง ห้า ตัวนะ เพื่อวางไปแบบในตู้ไงแบบเป็นครบเซตห้าตัวเพื่อความสวยงามให้มันสมบูรณ์ครบเซตนะ บริษัท Toylaxy เนี่ยก็จะมี figure เนี่ยหลายแบบหลายสไตล์มากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Iron Man หรือ Blackpink ก็ Toylaxy นะสำหรับคนที่ชอบ สะสม figure นะครับผมดูตัวถัดมากันดีกว่าครับผมก็คือ แคปนั่นเองครับกัปตันอเมริกามาพร้อมกับนี่ มีอุปกรณ์เสริมให้เอ้ย มันมีค้อนทอมาด้วย มีค้อนทอกับโล่กัปตันนะ เดี๋ยวเราแกะมาดูกันดีกว่าครับ แล้วก็จะมี แผ่นให้นะครับผมว่าในเซตเนี่ยมีตัวอะไรบ้างเห็นไหมห้าตัว แล้วก็จะมีเซตสอง อยู่ด้านหลังอีกห้าตัวด้วยกันนะครับ สำหรับใครแบบว่าห้าตัวไม่พอนะ อยากได้เพิ่มนะ ไม่ครบทีมขาด Black Widow ขาดเอ่อ Ant-Man อะไรพวกเนี้ยก็ไปหาซื้อเพิ่มนะครับ ให้มันครบเซตสิบตัวไปเลยป่ะ สิบป่ะนะข้างหลังมีอีกกี่ตัวเนี่ยสิบสิบสิบอ๋อมือผมพับอีกหนึ่งสิบตัวนี่ถ้าได้อ่านี่คือออกมาทั้งกล่องเลยนะ นี่จะมาแบบนี้ครับ คือแพ็คออกมาแบบค่อนข้างดีนะ มีลวดมีเลือดคือล็อกไว้ไม่ให้แบบตัว figure เราขยับ เดี๋ยวแบบมีความเสียหายไง นี่คือกัปตันอเมริกา นี่ใส่หน้ากากด้วย ครบ ตัวขนาดประมาณสักหนึ่งฝ่ามือครับ ความสูง แต่ละตัวไซส์ไม่เท่ากันนะ ดูนี่ครับ ส่วนอันนี้คืออุปกรณ์นะครับผมสำหรับกัปตันอเมริกามีมาให้ นี่เอ้ย โล่แตกเหรอ อ๋อ เป็น cap ตอนโล่แตก ผมนึกว่าโล่เต็ม นี่ cap โล่แตก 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 นี่ปะอ่ะ ต่อมานี้ก็ค้อน มีค้อนโยเนียด้วย แต่ค้อนโยเนียไม่ได้มากับทอนะครับ ทำไมอ่ะ อ๋อ พอมี Stormbreaker อ๋อ มันจะพอดีมือแบบนี้ท่านี้เลย นี่ดูเป็นไง กัปตันอเมริกาครับผมพร้อมค้อนและโล่ครับ ค้อนทอนะมาโจเนีย แล้วก็โล่กัปตันที่แบบแตกไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับผมในภาคนี้ Endgame อืมวัสดุก็เป็นพลาสติกแข็งแรงครับ ทนทานแน่นอน หนัก หนักนะ เอาจริงๆ ตอนแรกคิดว่าแบบอาจจะเป็นแบบพลาสติกเบาๆอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ครับ พลาสติกหนัก วัสดุดีมากครับผมแข็งแรงทนทานมาก แล้วก็มีฉากด้านหลังให้ คือมีพ็อปพร้อมฉากประกอบในการวางคู่กันมาดูตัวถัดมาครับตัวที่สามอืมนี่ก็ตัวละครหลักเหมือนกันนะ นี่คือตัวละครที่ผมแบบชอบนะครับ เป็นตัวละครที่ชอบเพราะว่าชีวิตมันดราม่าดีครับ ชีวิตนี้ทอถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่เหลืออะไรเลยฮะ พ่อตาย แม่ตาย น้องตาย แฟน แฟนทิ้งไหม ทิ้ง
ตายภาคล่าสุดตาย
อ๋อ ใช่ ภาคล่าสุดแฟนตายด้วย ชาวเมืองแอสการ์ดก็ตายไปเกือบทั้งประเทศ ประเทศก็ล่มจมหายไปแล้ว เป็นบุคคลที่ไม่เหลืออะไรเลยนะฮะ ถึงมีภาคที่นั่งอ้วนๆนะฮะ ภาคนั้นทออ้วน บอกเลยว่า Toylaxy มี model ทออ้วนขายด้วยนะ เป็นอีกเซตหนึ่งนะครับผม ถ้ามาคู่กับตัวนี้คืออย่างเท่ แต่แต่ในภาคนี้เข้ามาพร้อมกับอาวุธคู่กายชิ้นใหม่ครับผม ก็คือเจ้า Stormbreaker นั่นเองครับ นี่เลยฮะที่มาที่แบบทำในภาค Endgame นะครับ Stormbreaker อาวุธชิ้นใหม่นะครับ นี่ค้อนไปอยู่กับกัปตันแล้วไง แต่นี่ก็คือมี Stormbreaker ของเล่นใหม่นะครับ แล้วก็มีโชว์ความเป็นทอเทพเจ้าสายฟ้า แค่สามตัวยังเท่เลย ตัวถัดมา The Hulk นะครับผม นี่ อันนี้จะตัวใหญ่นะ ใหญ่กว่าชาวบ้านเลย กล่องก็หนักกว่าชาวบ้าน อุ้ย โอ้ ตัวเบลอเลย นี่ โอ้ หนักหนัก เฮ้ย ตัวใหญ่มาก บอกเลยว่าตัวใหญ่มาก นี่ The Hulk ดูเป็นไง เท่ไหม อืมตัวเบ้อเร่อเลยครับ The Hulk เจ้าตัวเขียวของเรานะครับโหกล้ามแบบเป็นมัดๆเลยรูปกล้าม The Hulk แน่นเพราะฉะนั้นแล้วเหลืออีกตัวหนึ่งครับในภาคนี้ครับผมตัวร้ายตัวเอกหลักของภาคนี้เลยเฮ้ยตัวเอกไหม ตัวเอกนะตัวเอกหลักตัวร้ายดาวร้ายตัวโกงเก่งที่สุดในจักรวาลนะครับผู้ดีดนิ้วแล้วกาแล็กซี่หายไปเลยครับผมประชากรในดวงกาแล็กซี่ หายไปครึ่งนึงเขาบอกว่าเชื่อในทฤษฎีนะครับว่า ถ้าประชากรหายไปครึ่งนึงเนี่ยจะทำให้กาแล็กซี่เนี่ยอยู่ได้ยาวนานขึ้นเป็นผู้ที่ถูกเลือกเพราะว่าประชาชนน้อยทำให้ทรัพยากรในโลกใช้น้อยลงมาตัวสุดท้ายครับกับธานอสนะครับมาพร้อมกับแอบเห็นละถุงมือ Infinity Gauntlet นะครับผม อือฮือโอ้ตัวเบลอเลยโอ้อันนี้หนักหนักสุด ตัวยังใหญ่ ธานอสนะครับผมมาพร้อมกับถุงมือ Infinity Gauntlet ครับผมพร้อมกับ Infinity Stone ครบเซตนะครับที่มือนี่เห็นไหมเต็มเต็มมือพอดีเป๊ะมาแล้วก็อาวุธคู่กายนะครับผมนี่ หนึ่งอันตัวนี้นี่หนักไม่รู้อ่ะเหมือนใบมีดคัตเตอร์คู่กันจำชื่อไม่ได้ว่าอาวุธมันชื่ออะไรคิดซะว่าเป็นมีดดาบก็แล้วกันดาบคู่ดาบคู่ดาบสองด้านนะ รู้สึกเหมือนใบพัดพัดลมอ่ะนะของธานอสนะครับตัวเบลอเลยนี่ตอนนี้ ใหญ่สุดนี่ก็คือครบเซตแทแดมอันนี้ก็มาครบเซตเรียบร้อยครับผมกับชุด Marvel Avengers Endgame ของ Toylaxy นั่นเองครับเป็นไงครับผมกับทั้งห้าตัวละคร Iron Man กัปตันอเมริกาแล้วก็ Thor The Hulk แล้วก็ธานอสนั่นเองครับเป็นไงยืนครบเซตแล้วรู้สึกเลยว่า โคตรอลังการงานดีของดีที่ต้องเก็บนะครับผมอยากได้ครบเซตแฟน Marvel พลาดไม่ได้จริงๆของมันต้องมีในวันนี้นะครับผมเราก็ได้ของขวัญเซตนี้มาจาก Toylaxy นะครับผมเนื่องในโอกาส Happy Anniversary Super Sale สองพันยี่สิบสอง นะครับผมลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับผมก็ลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จุกๆกันไปเลยสำหรับแฟน Marvel ของเราเนี่ยลดขนาดนี้ไม่ไปซื้อได้อย่างไรนะครับผมรีบเข้าไปสั่งซื้อกันได้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ toylaxy dot com หรือจะสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook นั่นเองนะครับสำหรับข้อมูล description เนี่ยอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับสามารถจิ้มเข้าไปกันได้เลยครับ
Assemble.
ถ้าชอบถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ทั้งทาง Facebook และทาง YouTube นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ